สามีพาผู้หญิงคนแรกมาที่คลินิก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณตกใจจนลืมหายใจ เธอหลอกเขาให้ลงลายมือชื่อในเอกสารหย่า ความจริงที่ซ่อนมาหลายปีกำลังระเบิดออกมา คุณคิดว่าทุกอย่างจะจบแบบธรรมดาไหม หรือว่าความลับนี้จะทำลายชีวิตทุกคนตลอดไป มาดูกันว่าฉันทำอะไรกับความจริงนั้น วันนี้คลินิกเงียบผิดปกติ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างใหญ่สาดลงบนพื้นลายหินอ่อน ฉันนั่งรอด้วยมือที่เย็นชืดและหัวใจเต้นแรง เสียงเข็มนาฬิกาดังก้องในห้องเหมือนย้ำเตือนความจริง ประตูเปิดเบาๆ เขาก้าวเข้ามามือหนึ่งถือเอกสารมือหนึ่งประคองผู้หญิงคนแรกของเขา ฉันเห็นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความประหม่า และบางอย่างเหมือนความผิดหวังซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมา มันทำให้ฉันรู้สึกเวียนหัว และฉันจับมือที่สั่นเบาๆของฉันเอง พยายามรวบรวมความกล้า เขานั่งลงตรงหน้าโต๊ะ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขา เธอยิ้มบางๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันสังเกตการเคลื่อนไหวเล็กๆของเธอและรู้สึกถึงความตึงเครียด ฉันยื่นเอกสารหย่าให้เขา น้ำเสียงฉันเย็นชาแต่เรียบง่าย เซ็นตรงนี้ค่ะ เขามองหน้าฉันสั้นๆ ก่อนจะก้มลงเขียนชื่อ มือเขาสั่นเล็กน้อย ฉันเห็นเส้นเลือดบนข้อมือชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และฉันรู้ว่าช่วงเวลาเดียวนี้เปลี่ยนทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นเริ่มขมวดคิ้ว ฉันยิ้มบางๆในใจ แต่สายตาฉันหลบไปมองหน้าต่าง เห็นแสงแดดกระทบใบไม้ข้างนอก และรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไหลเข้ามา เอกสารอยู่ในมือฉันแล้ว ความรู้สึกช็อกและผิดปกติผสมกัน เหมือนลมหนาวพัดเข้ามาในห้องที่อบอุ่น ฉันยังคงนั่งนิ่ง และเขายังคงไม่รู้ตัวว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว เสียงนาฬิกาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และสายตาของผู้หญิงคนนั้นเริ่มมองฉันด้วยความสงสัย ความเงียบระหว่างเราทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ และฉันรู้ว่าไม่นานนัก เธอจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น สายตาของผู้หญิงคนนั้นเริ่มคมขึ้น เหมือนเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ยังไม่กล้าเอ่ยปาก เธอเพียงยืนอยู่ข้างเขา มือกอดตัวเองแน่นราวกับป้องกันตัว ฉันหายใจช้าๆ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นก้องในอก รู้สึกถึงความร้อนขึ้นมาที่หน้าผาก และเหงื่อเล็กๆซึมตามไรผม เขายังคงไม่สนใจอะไร มือยังถือปากกา รอยยิ้มของเขาเรียบง่าย แต่ฉันเห็นความไม่รู้ตัวในแววตา ฉันเอียงหน้ามองเขา ลมหายใจของฉันเริ่มสั้นขึ้น และในหัวฉันคิดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรู้สึกผิดผสมกับความสะใจ ทำให้ฉันเกรงตัว ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นทำให้ห้องเงียบลงอีก ฉันได้ยินทุกเสียงรอบตัวชัดเจน แม้แต่เสียงกระซิบของลมที่เล็ดลอดเข้ามาจากหน้าต่าง เขากำลังจะเซ็นเอกสาร ฉันล้วงมือไปหยิบเอกสารไว้แนบอก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา และเธอหันมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและไม่เข้าใจ นี่มันคืออะไร เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ฉันเพียงยิ้มบางๆ และบอกเสียงเรียบว่า มันคือความจริงที่เขาไม่เคยบอกใคร เธอถอยหลังเล็กน้อย ดวงตากว้างขึ้น ฉันเห็นความกลัวปะปนกับความโกรธในแววตา และรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านกายของเธอ เหมือนห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขายังคงนิ่งเฉย เหมือนไม่ทันรู้ตัวว่าความจริงกำลังโผล่ออกมา ฉันยกเอกสารขึ้นเหนือโต๊ะ แสงแดดสะท้อนบนกระดาษจนตาแทบพร่า และฉันพูดช้าๆชัดเจน คุณเซ็นไปแล้วทุกอย่างจบแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลัง ร่างเธอสั่นเล็กน้อย เธอจับมือเขาไว้แน่น แต่สายตายังคงมองฉันด้วยความโกรธและช็อก ฉันเห็นความไม่เชื่อในดวงตาเธอ และรู้ว่าไม่มีอะไรจะหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เขามองฉันช้าๆ ใบหน้าสะท้อนความตกใจ มือที่ถือปากกาสั่นเล็กน้อย เหมือนเพิ่งตระหนักว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไป และฉันยิ้มบางๆให้กับความรู้สึกนั้น เพราะฉันรู้ว่าฉันชนะในเกมนี้แล้ว ผู้หญิงคนนั้นถอนหายใจแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ก็ยังพยายามรวบรวมความสงบ ฉันลุกขึ้นยืน มองเขาทั้งคู่ หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเดิม และรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ทุกอย่างจะระเบิดออกมา เสียงนาฬิกายังคงก้องในห้อง แสงแดดค่อยๆเลื่อนลงต่ำ และความเงียบเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยเสียงสั่น คุณทำอะไรกับเขา ฉันยิ้มอีกครั้ง และตอบด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ ฉันแค่ให้ความจริงปรากฏ ทุกอย่างต้องจบลง เธอสะดุ้ง เขายืนช็อกอยู่ตรงนั้น และฉันรู้สึกถึงพลังแปลกๆที่ไหลผ่านร่าง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ และความจริงที่ซ่อนอยู่หลายปี ได้ประตูออกมาในชั่วพริบตา เธอยืนมองฉัน น้ำตายังไหลพรากลงบนแก้ม มือของเธอสั่นสะท้าน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหนักอึ้งขึ้น เขายังคงนิ่ง สายตาของเขามองฉันด้วยความงุนงง เหมือนไม่เข้าใจว่าทำไมทุกอย่างถึงเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดนี้ ฉันเห็นความสับสนผสมกับความกลัวในแววตาเขา ฉันเดินไปใกล้โต๊ะ ยกเอกสารขึ้นสูงอีกครั้ง มือของฉันมั่นคง แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แสงแดดที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่างสะท้อนบนกระดาษ เหมือนเน้นย้ำความจริงที่ซ่อนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นถอยหลังอีกครั้ง ลมหายใจเธอสั่นและติดขัด คุณหลอกเขา เสียงของเธอสั่นระริก เหมือนทุกคำพูดถูกกลืนหายไปในอากาศ เขายืนชะงัก มือยังถือปากกา เหมือนเพิ่งตระหนักว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ฉันรู้สึกถึงความสั่นไหวในตัวเขา ความมั่นใจที่เคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิง ฉันนั่งลงช้าๆ มองพวกเขาทั้งคู่ หัวใจฉันเต้นแรง แต่ใบหน้าฉันเยือกเย็น เหมือนกำลังควบคุมทุกสิ่งอยู่เบื้องหลัง ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธ คุณคิดว่าคุณชนะใช่ไหม น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาแต่แฝงความรุนแรง ฉันเพียงเงียบ ปล่อยให้ความตึงเครียดเต็มห้อง เขาพูดออกมาเสียงสั่น ฉันไม่เข้าใจ เหมือนคำพูดติดคอ เขายืนนิ่งราวกับทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัวเขา ฉันยิ้มบางๆ และค่อยๆพูดออกมา ทุกอย่างที่คุณคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ความเงียบก่อตัวรอบตัว เหมือนห้องนี้กลืนทุกลมหายใจและทุกเสียง เธอเริ่มก้าวเข้ามาอีกครั้ง พยายามเกื้อมมือไปดึงเขา แต่เขาเหมือนถูกตรึงอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าขยับไม่กล้าโต้ตอบ สายตาของเขาสับสนผสมกับความตกใจและความเสียใจ ฉันลุกขึ้นช้าๆ ก้าวเข้าใกล้ และยืนเหนือเขา เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุน และทุกสายตาจ้องมาที่ฉัน คุณคิดว่าคุณรู้จักเขา แต่คุณไม่เคยรู้จักจริงๆ น้ำเสียงฉันเย็นเฉียบ เหมือนมีบางสิ่งลึกลับและน่ากลัวซ่อนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นถอยหลัง ร่างเธอสั่นเหมือนจะล้ม และฉันรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ทุกอย่างจะระเบิดออกมา เขาลงน้ำตา มือสั่นและปากสั่น เหมือนเพิ่งรู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันยิ้มอีกครั้ง ความรู้สึกที่เก็บซ่อนมาหลายปี ตอนนี้ได้ประตูออกมาทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นเริ่มก้าวถอยหลัง คุณมัน เธอพูดไม่ออก สายตาเต็มไปด้วยความกลัว เหมือนเธอไม่เคยคิดว่าความจริงจะโหดร้ายขนาดนี้ ฉันยืนเงียบ หัวใจเต้นแรง แต่ใบหน้าเย็นเฉียบ และรู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีอำนาจเต็มที่ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ และความจริงที่ซ่อนมาหลายปี ได้ระเบิดออกมาอย่างแรง ผู้หญิงคนนั้นถอยหลังจนชนกับผนัง สายตาของเธอยังคงมองฉันด้วยความหวาดกลัวและโกรธ ปากของเธอสั่นราวกับจะเอ่ยคำพูดแต่กลับกลืนลงไปทุกครั้ง ฉันเห็นมือของเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ เขายืนอยู่ตรงกลางห้อง เหมือนกำลังถูกตรึงด้วยแรงลึกลับ ใบหน้าซีดเผือด สายตาที่เคยมั่นใจตอนแรก ตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสนและความผิดหวัง ฉันก้าวเข้ามาใกล้เขาช้าๆ แสงแดดจากหน้าต่างสะท้อนบนหน้ากระดาษในมือฉัน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกเน้นให้เห็นความจริงชัดเจนขึ้น หัวใจฉันเต้นแรงแต่ภายนอกยังคงเยือกเย็น ผู้หญิงคนนั้นสะดุ้ง เธอพยายามเอื้อมมือไปดึงเขา แต่เขาเหมือนถูกตรึงด้วยแรงมองไม่เห็น และฉันเห็นน้ำตาเริ่มไหลรินลงมา ทั้งเขาและเธอไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป ฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบโต๊ะดังขึ้นเหมือนระฆังเตือน ทุกอย่างจบแล้ว น้ำเสียงฉันเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลัง ดวงตาเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น เขาก้มลงมองเอกสาร รอยยิ้มที่เคยมีหายไปหมด และฉันเห็นเขากำลังพยายามเข้าใจความจริง แต่สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนโลกทั้งโลกพังลงตรงหน้าเขา ฉันยืนมองพวกเขา ความเงียบก่อตัวในห้อง เหมือนทุกลมหายใจต้องถูกกลืนหายไป และฉันรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ทุกอย่างจะระเบิดออกมาเป็นความจริงที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มร้องไห้ เสียงของเธอสั่นระริก น้ำตาไหลลงบนใบหน้าอย่างไม่สามารถหยุดได้ และเธอพูดเสียงเบา ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับเขา ฉันยิ้มบางๆ แต่แฝงความเยือกเย็น เพราะความจริงมันต้องถูกเปิดเผย สายตาของฉันมองตรงไปยังเขา เหมือนบอกว่าเกมนี้จบแล้ว เขายืนนิ่ง มือที่เคยมั่นคงสั่นไปหมด ใบหน้าซีดเผือด และฉันเห็นความเสียใจที่สะสมมาหลายปี ระเบิดออกมาในวินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ พยายามเอ่ยปากพูด แต่ฉันยกมือขึ้นช้าๆ เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็ทำให้เธอหยุดกลางคำพูด ฉันรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านรอบตัว เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ แสงแดดสาดเข้ามาทำให้เงาของฉันยาว เหมือนครอบคลุมทั้งห้อง และฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันคือผู้ที่ควบคุมเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่ เขาหยิบเอกสารขึ้นมามองอีกครั้ง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลังอีกครั้ง น้ำตายังคงไหล ความกลัวความโกรธและความช็อกรวมกันในทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ฉันยิ้มบางๆ และก้าวไปใกล้โต๊ะ วางมือบนเอกสารหย่า ทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณควบคุมได้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เสียงฉันเยือกเย็น เหมือนลมหนาวพัดผ่านร่างทั้งสาม พวกเขาสองคนมองหน้าฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ และฉันรู้ว่าอีกไม่นาน ทุกอย่างจะปะทุออกมาเป็นความจริงอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลัง น้ำตายังไหลพรากลงบนแก้ม เธอกอดตัวเองแน่น เหมือนพยายามประคองจิตใจไม่ให้แตกสลาย เขายืนนิ่ง สายตาที่เคยมั่นใจตอนแรก ตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด มือของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามยึดทุกอย่างไว้ไม่ให้หลุดมือ ฉันเดินเข้ามาใกล้โต๊ะช้าๆ ยกเอกสารหย่าในมือขึ้น แสงแดดสะท้อนบนหน้ากระดาษทำให้ทุกอย่างในห้องดูเหมือนหยุดชั่วขณะ หัวใจฉันเต้นแรงแต่ใบหน้าเยือกเย็น ทุกอย่างจบแล้ว น้ำเสียงฉันเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลังอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น เขาก้มลงมองเอกสาร สายตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันเห็นน้ำตาคลอเบ้าในดวงตาเขา แต่เขายังไม่กล้าขยับตัว ฉันนั่งลงช้าๆ มองพวกเขาทั้งคู่ หัวใจเต้นแรง แต่ใบหน้าฉันเยือกเย็น เหมือนกำลังควบคุมทุกสิ่งอยู่เบื้องหลัง ผู้หญิงคนนั้นพยายามเอื้อมมือไปดึงเขา แต่เขายังคงนิ่ง ราวกับถูกตรึงด้วยแรงมองไม่เห็น ความโกรธและความกลัวของเธอรวมกันทำให้ร่างเธอสั่นราวกับกระดาษ ฉันลุกขึ้นยืน ก้าวเข้าใกล้โต๊ะอีกครั้ง วางมือบนเอกสารหย่า คุณคิดว่าคุณรู้จักเขาแต่คุณไม่เคยรู้จักจริงๆ เสียงฉันเย็นเฉียบ เหมือนมีบางสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้าง เธอไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่ความจริงมันแผ่ซ่านรอบตัว เหมือนห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยแรงดึงดูดของความจริง เขาลงน้ำตา มือสั่นและปากสั่น เหมือนเพิ่งรู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันยิ้มบางๆ ความรู้สึกที่เก็บซ่อนมาหลายปี ตอนนี้ประตูออกมาทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ พยายามเอ่ยปากพูด แต่ฉันยกมือขึ้นช้าๆ เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็ทำให้เธอหยุดกลางคำพูด ฉันรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านรอบตัว เหมือนทุกสิ่งหยุดชั่วขณะ แสงแดดสาดเข้ามาทำให้เงาของฉันยาว เหมือนครอบคลุมทั้งห้อง และฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันคือผู้ที่ควบคุมเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่ เขาหยิบเอกสารขึ้นมามองอีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลังอีกครั้ง น้ำตายังคงไหล ความกลัวความโกรธและความช็อกรวมกันในทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ฉันยิ้มบางๆ และก้าวไปใกล้โต๊ะ วางมือบนเอกสารหย่า ทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณควบคุมได้ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เสียงฉันเยือกเย็น เหมือนลมหนาวพัดผ่านร่างทั้งสาม พวกเขาสองคนมองหน้าฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ ฉันเห็นน้ำตาไหลรินลงมาบนใบหน้าของเขาและเธอ ความโกรธความช็อกและความเสียใจผสมปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันก้าวถอยหลัง ยืนมองทั้งคู่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และรู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีอำนาจเต็มที่ ทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ ความจริงที่ซ่อนมาหลายปี ประตูออกมาในวินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงบนเก้าอี้ ร่างสั่นและน้ำตาไหลไม่หยุด เขายังคงยืนนิ่ง สายตาสับสนปนเจ็บปวด และฉันรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปเหมือนเดิม ฉันถอนหายใจช้าๆ มองพวกเขาทั้งคู่ รู้สึกถึงความเงียบที่กดดันรอบตัว เหมือนเวลาหยุดหมุน และฉันยืนอยู่ตรงกลาง ผู้ควบคุมเกมนี้อย่างสมบูรณ์ ความเงียบในห้องหนาแน่นจนเหมือนหายใจไม่ออก ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าลง น้ำตาไหลรินไม่หยุด มือของเธอสั่นจนแทบจับเก้าอี้ไม่อยู่ ฉันเห็นทุกความกลัวความเจ็บปวดและความเสียใจสะท้อนอยู่ในดวงตาเธอ เขายืนชะงักอยู่ตรงกลางห้อง สายตาเบิกกว้างปากสั่น เหมือนเพิ่งตระหนักว่าชีวิตเขากำลังพังทลายต่อหน้าต่อตา มือของเขาที่ถือปากกาสั่นแรง และเอกสารหย่าที่อยู่ตรงหน้า เป็นเครื่องเตือนความจริงที่เขาไม่เคยอยากเผชิญ ฉันก้าวเข้ามาใกล้เขา ยืนเหนือโต๊ะ มองลงไปบนเอกสารที่เขาเพิ่งเซ็น หัวใจฉันเต้นแรง แต่ใบหน้าฉันเยือกเย็น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกควบคุมโดยฉันเพียงคนเดียว ผู้หญิงคนนั้นพยายามลุกขึ้น ร่างเธอสั่นสะท้าน คุณไม่ควรทำแบบนี้ น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความโกรธและช็อก แต่ฉันยังคงเงียบ ปล่อยให้ความตึงเครียดครอบคลุมทุกมุมของห้อง เขายังคงยืนนิ่ง สายตาที่เคยมั่นใจตอนแรก ตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ เหมือนกำลังพยายามเข้าใจ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้เลย ฉันย่อตัวลงช้าๆ วางมือบนเอกสารหย่าอีกครั้ง ทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณควบคุมได้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว น้ำเสียงฉันเยือกเย็น เหมือนลมหนาวพัดผ่านร่างทั้งสาม ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลัง ดวงตาเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาลงน้ำตา มือสั่นปากสั่น เหมือนเพิ่งรู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันเห็นความเสียใจทั้งหมดที่สะสมมาหลายปี ระเบิดออกมาในวินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นพยายามพูดต่อ แต่ฉันยกมือขึ้นช้าๆ เพียงการเคลื่อนไหวเล็กๆ ก็ทำให้เธอหยุดกลางคำพูด สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโกรธ ฉันเดินช้าๆรอบโต๊ะ มองทั้งคู่ หัวใจเต้นแรง แต่ใบหน้าฉันเยือกเย็น เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ คุณไม่รู้จักเขาจริงๆ น้ำเสียงฉันแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกคำพูดเหมือนมีแรงดึงดูด ทำให้ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงอีกครั้ง ร่างสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ เขายังคงนิ่ง มือสั่นปากสั่น เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนรอบตัวเขา และฉันรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ทุกอย่างจะระเบิดออกมาอย่างที่ไม่มีใครเตรียมใจ ฉันก้าวถอยหลัง ยืนมองทั้งคู่ แสงแดดสาดเข้ามาจากหน้าต่าง ทำให้เงาของฉันยาวครอบคลุมทั้งห้อง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ และฉันรู้ว่าฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์นี้อย่างสมบูรณ์ ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงบนเก้าอี้ น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงเธอสั่นระริก คุณมัน แต่พูดต่อไม่ออก เขายืนช็อก สายตาสับสนปนเจ็บปวด เหมือนเพิ่งรู้ว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล และฉันรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปเหมือนเดิม ฉันถอนหายใจช้าๆ มองพวกเขาทั้งคู่ รู้สึกถึงความเงียบที่กดดันรอบตัว เหมือนเวลาหยุดหมุน และฉันยืนอยู่ตรงกลาง ผู้ควบคุมเกมนี้อย่างสมบูรณ์ ฉันถอนหายใจลึกๆ วางมือจากเอกสารหย่า ความตึงเครียดในห้องเริ่มคลายลงเล็กน้อย แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้ทุกอย่างดูนุ่มนวลขึ้นช้าๆ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น น้ำตายังคงไหล แต่สายตาเริ่มมีความสงบปนกับความเข้าใจ เธอหันมามองฉัน และสำหรับครั้งแรกเธอเห็นความเจ็บปวดของฉันในสายตา เขายืนนิ่ง มือสั่นเล็กน้อย แต่เริ่มค่อยๆหายใจช้า ร่างกายเริ่มปรับตัวกับความจริงที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาเงยหน้ามองฉัน และพยักหน้าเล็กๆ เหมือนยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของความชนะแต่เป็นรอยยิ้มของความสงบ ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่หลายปี ตอนนี้ถูกเปิดเผยแล้ว ไม่มีใครต้องโกหกอีกต่อไป ผู้หญิงคนนั้นก้าวไปยืนข้างเขา จับมือกันแน่น น้ำตาเริ่มซึมช้าๆ แต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความพร้อมที่จะก้าวต่อไป ฉันค่อยๆลุกขึ้น เดินไปที่ประตู หันหลังกลับมามองทั้งคู่ รู้สึกถึงความว่างเปล่าและความอิสระ เหมือนภารกิจที่สะสมมาหลายปีได้สิ้นสุดลงอย่างสง่างาม ก่อนออกจากคลินิก ฉันถอนหายใจอีกครั้ง ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าๆ และรู้ว่าความจริงแม้เจ็บปวดแต่ก็สามารถเยียวยาได้ในที่สุด แสงแดดล้อมรอบตัวฉัน ความเงียบสงบเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด ฉันยิ้มกับตัวเองเล็กๆ แล้วก้าวออกจากห้องนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเส้นทางของมัน และครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันรู้สึกถึงความสงบใจ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่กับช่วงเวลานั้น ทุกอย่างจบลง แต่ความทรงจำยังคงอยู่ในใจตลอดไป